สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันหรือลัคนากันก็สามารถดูได้ค่ะ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะท่านดูตามชาร์ตที่อาจารย์วางไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคม 2564 ค่ะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่นะคะเปิดดูพลังงานไพ่ของชาวราศีกัน เราเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะคนมีคู่คนไม่โสดนะคะพลังงานไพ่ท่านจะขึ้นว่าอย่างไรนะคะ ค่ะเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ ท่านได้ไพ่สี่ถ้วยเอามือกุมขมับนะคะคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่า ท่านได้ไพ่ Strength ได้ไพ่ราชินีเหรียญค่ะ ได้ไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่เปิดหีบเงินนะว้าวสวยมากเลยได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ของชาวราศีกันนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือสิ่งที่ผ่านมาไพ่ตำแหน่งแรกของท่านเป็นไพ่ คุณคิดถึงใครบางคนเอามือกุมขมับก็คิดมากเนี่ยนะคะไพ่ Strength นะคะแปลว่าคนคนนั้น เป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะเป็นภาพผู้หญิงนั่งบนหลังสิงโตนะ ตามตำนานก็คือเป็นคู่สามีภรรยากันด้วยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับท่านกับเขาคนนี้ท่านรู้แหละว่าเวลาอยู่ใกล้กันเขาก็ อ่อนข้อหรือยอมท่านทุกอย่างอยู่แล้วนะคะแต่เวลาห่างกันก็ดูเขานิ่งๆไปยังไงไม่รู้นะราชินีเหรียญนะคะแปลว่าเขานิ่งไปนะคะแต่ท่านต้องการ action ต้องการให้เขาเปิดใจมากกว่านี้บอกรักท่านขยับความสัมพันธ์มากกว่านี้ใกล้เข้ามาอีกนิดได้เป้านะเหมือนชาวกันพูดอย่างนั้นเลยนะ บอกรักฉันสักทีสิบอกอนาคตร่วมกันสักทีใส่ไพ่หนึ่งถ้วยนะท่านต้องการอย่างนั้นนะคะอาจารย์มองนะแล้วเขาจะทำไหม action ของเขาฝ่ายนั้นมียังไงเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอดูพลังงานไพ่ของคนรัก ชาวราศีกันย์ค่ะ คนรักของชาวราศีกันย์ เขาได้ไพ่5เหรียญ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะน่าเศร้าๆแสดงเขาก็คิดถึงเหมือนกันแหละเห็นไหมเป็นไพ่กอด กอดกันอยู่เนาะแต่เป็นไพ่แบบ อาจจะเหมือนกับฉากหลังอะค่ะเป็นภาพท้องฟ้ามืดๆมัวๆอยู่แล้วหน้าก็เครียดๆอยู่นะคะอาจจะคิดเรื่องเงินเรื่องความ ก้าวหน้าของตัวเองเรื่องของความมั่นคงนะคะมีไพ่8ไม้เท้าแปลความมุ่งมั่นในเรื่องของงานการงานที่ต้องเติบโตมากกว่านี้เหมือนเขาคิดเรื่องของหน้าที่การงานและเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้นะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับท่านล่ะ ท่านก็ยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะเห็นไหมคะไพ่ราชินีไม้เท้าท่านยังเป็นยอดหญิงในหัวใจเขาอยู่ท่านคือคนสำคัญ หรือ ถ้าท่านเป็นผู้หญิง เขาก็เป็นผู้ชายที่สำคัญสำหรับท่าน ถ้าท่านเป็นผู้ชายก็มองมุมกลับนะคะเขาก็จะมองว่าท่านเป็นผู้หญิงที่สำคัญของเขาอะไรประมาณนี้นะ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เขาอยากมอบสิ่งดีๆที่มีค่าที่สุดให้กับท่านนั่นเองนี่คือความรู้สึกของเขาดูไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ The World นะคะเขาอยากจะมีความสุขร่วมกับท่านไม่อยากให้ท่านต้อง มากังวลในเรื่องของความหวาดระแวงก็ได้นะคะไพ่ The World เนี่ยว่าช่วงที่ห่างกันช่วงที่นิ่งไปเฮ้ยมีใครรู้เปล่าอะไรประมาณนั้น เขาคนนี้ก็เลยกังวลเหมือนกันว่าท่านจะไม่เข้าใจเขาแต่ที่จริงแล้ว เขาเห็นท่านสำคัญอยู่เสมอเขาแค่ช่วงนี้ขอเวลาสร้างตัวเองสร้างความมั่นคงให้ตัวเองเพื่อภายภาคหน้า ชีวิตเขากับท่านจะได้มีความสุข จะอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคงนั่นเองนะคะ มาดูไพ่สรุปนะคะสำหรับชาวราศีกันย์กับคนคนนี้นะคะสรุปว่ายังไง เป็นไพ่อัศวินไม้ เป็นไพ่ราชินีถ้วยนะคะ เป็นไพ่6ดาบ เป็นไพ่เดอะฟูล ใบสุดท้ายเป็นไพ่เฉลิมฉลอง3ถ้วยค่ะแน่นอนค่ะจากหน้าไพ่นะราชินีถ้วยประกบไพ่อัศวินไม้เป็นภาพหญิงชายที่มีความรู้สึกยังมีเขาเรียกว่ามีความต้องการ ในเรื่องของหัวใจที่เห็นความสำคัญของอีกฝ่ายอย่างแน่นอนโดยเฉพาะราชินีถ้วยนะคะ ไพ่6ดาบกับไพ่เดอะฟูลแปลว่าการก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกัน การหลุดพ้นนะคะ The Fool การหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเลวร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคม เรื่องของความรักที่อาจจะไม่ค่อยจะเข้าใจกันก็ได้อะไรประมาณนี้ช่วงเข้าใจผิดกันก็มีเนาะไพ่6ดาบ แปลว่าท่านทั้งสองจะก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยไพ่ใบนี้ค่ะเฉลิมฉลอง นะคะไพ่3ถ้วยแปลถึงการเฉลิมฉลองความรัก นะคะ ไม่ได้แปลสามเศร้านะบอกก่อนนะเพราะไพ่ไม่ได้ขยายเรื่องแบบนั้นเพราะฉะนั้นท่านสองคนก็ต้องมีความสุขร่วมกัน สามถ้วยอาจจะแปลว่า คนในสังคมคนอื่นๆก็รับรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะว่าเปิดเผยนั่นเอง นะคะถือว่าดีมากๆนะคะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวกันบ้างนะคะอาจารย์ขอเก็บไพ่ก่อนนะ คนโสดชาวกันค่ะ จะอ่านทั้งอดีตและปัจจุบันอนาคตอันจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันคนโสดค่ะ คนโสดได้ไพ่ พระราชาไม้เท้า ได้ไพ่อัศวินดาบได้ไพ่เดอะมูน ได้ไพ่สามถ้วยแล้วก็ได้ไพ่ ราชินีไม้นะคะคนโสดที่ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะ เจอความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนแหละไพ่เดอะมูน นะคะความรักที่มันอึมครึมอาจจะเป็นสามถ้วยนะ อันนี้มันขึ้น หนึ่งชายสองหญิง <laughs> นะคะ ก็เรื่องของมือที่สามแหละที่ผ่านมาท่านน่าจะเจอในเรื่องเหล่านั้นมาแต่ตอนนี้อาจารย์มองไพ่อัศวินไม้กับอัศวินดาบเป็นภาพยืนแบบถือดาบจังก้าอยู่งั้นแปลว่า ความเด็ดขาดความเชื่อมั่นความเป็นตัวของตัวเอง นะคะชาวราศีกันเหมือนกับ ลืมได้แล้วล่ะนะคะไพ่ใบสุดท้ายเป็นภาพผู้หญิง เหมือนคาวบอยเนาะ <laughs> นั่งอยู่บนหลังม้าม้าสีดำ ใส่ชุดสีดำแบบเพิ่มบุคลิกความน่า เขาเรียกว่า ไม่ใช่น่าสะพรึงกลัวนะ <laughs> น่าเกรงขาม นะคะก็เหมือนกับชาวกัน อัศวิน ไม้โทษทีราชาไม้ก็เหมือนกันณตอนนี้ อาจารย์มองท่านให้ความสำคัญในเรื่องของงานไหมเรื่องของการที่จะ ทำให้ตัวเองมีพลังมีอำนาจหรือมีคนเชื่อมั่นนับถือศรัทธามากกว่า นะคะตอนนี้นะเรามาดูว่า พอเรื่องอดีตมันจบไปแล้วล่ะนะเรื่องเศร้าๆ ปักนี้นะคะปักนี้จะมีใครเข้ามาเป็นความรักเกิดขึ้นสำหรับคนโสดชาวกันไหมอันนั้นเรื่องอดีตท่านและ ปัจจุบันที่เป็นอยู่ อนาคตอันจะเกิดขึ้นท่านจะเจอผู้หญิงสวยค่ะ ราชินีเหรียญถ้าคุณผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างบอก หล่อ <laughs> น่ารักนะคะ เป็นคนที่แบบโสดด้วยนะไม่มีพันธะแล้วนะ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้แปลว่าคนที่เคย ผิดหวังกับความรักมาก่อนก็ได้ที่ท่านจะเจอเขา ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างสวยและมีความเก่งนะคะไพ่ราชินีถ้วยใบนี้ไม่ได้ แปลถึงความเป็นแม่บ้านเหมือนไรเดอร์เวทนะเพราะเธอยืนแบบมั่นอกมั่นใจซะขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่มีความเก่งความ มีเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือมีบุคลิกที่โดดเด่นมากๆนะคะและเป็นคนที่ไม่มีพันธะด้วยนะคะ ชามแลนอาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ที่คุณจะเจอเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือแค่อยู่คนละจังหวัดก็ได้อาจจะเจอด้วยการเดินทางหรือสังคมออนไลน์โซเชียลก็ได้นะคะไพ่ Temperance นะคะสวยมากๆเลยค่ะผูกสัมพันธ์เป็นความรักในปักนี้นะคะเป็นภาพผู้หญิงกับสิงโต เหมือนคอเคลียร์กันละเข้าใจกันแล้วนะคะเป็นความรักที่จะ ยืดยาวนะคะเลข8 Infinity นะท่านจะมีความรักที่ยืดยาวเป็นเขาเรียกว่าเป็นรักระยะยาวไม่ใช่ ระยะสั้นคบกันไม่ทันไรก็บอกเลิก คงไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้วนะคะชาวกันคนโสดจะเจอความรักที่เป็นคู่นิจนิรันดรก็ได้นะคะไพ่ขึ้น Strength และมีรูปเครื่องหมาย Infinity นะ โอเคเราจะมาดูคำแนะนำจากไพ่ฝังใจ คำแนะนำความรักให้ทั้งคนโสดและคนไม่โสด นะคนมีคู่คนโสด ไพ่จะบอกเรื่องราวแง่คิดในเรื่องของความรักกับชาวราศีกันว่ายังไง อ้อมกอดที่อบอุ่นนะคะ9ถ้วย วัดใจ วัดใจ Prince of Wands ก็เหมือนกับความรักเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้การวัดใจนั่นแหละค่ะว่าเฮ้ยคนนี้เขาพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไหม นะคะความรักอย่าพึ่งแบบเทใจไปเต็มที่แต่จงใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ นะคะถ้าเขารักเราจริงเขาก็ย่อมที่อยากจะทนุถนอมเหมือนคนคนนี้ เขาเลี้ยงสุนัขน้อยตัวนี้เขาก็ต้องรักหวงแหนอุ้มไว้ ในอ้อมกอดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขารักเราจริงเขาก็หวงแหน เราและก็อยากดูแลเราและก็อยากมีเราอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะคือความรักที่แท้จริงนะ โอเคค่ะเราอยากมารู้ว่าชาวราศีกันจะเจอคนรักที่เขา รักท่านมากมายขนาดไหน ความรักที่เขาจะมีให้กับ ชาวราศีกันคนคนนี้ มีใจให้ท่านมีความรู้สึกกับท่านมากมายขนาดไหนนะคะUnrequited Love นะคะ Calling in your soulmate ก็ต้องบอกว่าแน่นอนค่ะ คนคนนี้เขา จะรู้สึกว่า ท่านเนี่ยเหมือนจักรวาลส่งมาให้เลย นะบางท่านก็อาจจะบอกว่า ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเผอิญว่าได้พบได้เจอท่าน ท่านเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ จักรวาลประทานมาให้พรหมลิขิต ประทานมาให้ได้เจอกัน เขาพยายามที่จะบอกว่าเขาจะรักษาความสัมพันธ์เนี้ยไว้ตลอดไปแม้ว่าจะเป็นช่วงที่อาจจะมีช่วงที่ไม่เข้าใจกัน ช่วงที่เหินห่าง ช่วงที่หมด passion ก็มีนะคะ แต่เขาจะ ไม่ เขาเรียกว่าเขาจะไม่ยอมเสียท่านไป เขาจะต่อให้ท่านบางครั้งจะเบื่อหน่ายเขา จะหมด passion กับเขา แต่เขาจะต้องสร้าง passion ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ ดึงคุณน่ะกลับมารักเขามาสนใจเขาได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ เป็นภาพคนงอนงอค่ะ เป็นภาพผู้ชายคนนี้ ยังเหมือนดึงมือผู้หญิงขึ้นมาจุมพิตน่ะ อาจารย์เลยมองว่ารับรองแหละ ยังไงเขาก็ไม่ยอมเสียท่านไป เพราะเขาจะรักและหวงแหน แล้วเขาจะสร้างอารมณ์โรแมนติกกับท่านอยู่ตลอดเวลา นั่นคือคนรักของชาวกันย์นะคะ ก็ขอให้ความรักของพวกท่านเป็นดังที่ไพ่ขึ้นมาจากไพ่นางฟ้าประทานพรนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ